สิ่งหนึ่งที่เป็นพยานหลักฐานที่เรามั่นใจมาตั้งแต่แรกก็คือ วันที่นายชัยพลพบศพของน้องชมพู่มีการร้องไห้นะครับนะปิดนะครับร้องไห้นะมันน่าทุเรศนะครับนะร้องไห้แบบเป็นว่าเป็นเวรเมื่อแล้วก็อ้างสดครั้งที่แล้ว ผมโคนันเมืองไทยได้มีการฟันธงเรื่องของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับกับยายแตนนะครับนะที่เป็นภรรยาของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เราได้มีการทำนายไว้อยู่แล้วว่านายชัยพลวิภาไม่รอดยายแตนรอดนะครับนะอันนี้ก็เป็นไปตามที่เรามั่นใจมาตั้งแต่ ทำคดีของนายชัยพลวิภานะครับตั้งแต่แรกนะครับนะในการลงที่บ้านกกอกทำคดีชมพู่ตั้งแต่แรกนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นพยานหลักฐานที่เรามั่นใจมาตั้งแต่แรกก็คือ วันที่นายชัยพลพบศพของน้องชมพู่มีการร้องไห้นะครับนะปิดนะครับร้องไห้นะมันน่าทุเรศนะครับนะร้องไห้แบบเป็นว่าเป็นเวรแล้วก็อ้างว่ามีคนร้ายหลบหนีไปทางนู้นทางนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อพิรุธนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับนะ สิ่งที่ปรากฏได้ชัดเจนก็คือว่าในสถานที่เกิดเหตุนะครับนะ ชมพู่เนี่ยเป็นเด็กที่แปลกนะครับถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดนะจะไม่มีทางไปกับคนอื่นเลยนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองและพยานสำคัญเนี่ยที่ศาลเชื่อนะครับก็คือพี่สาวน้องชมพู่นะครับนะเป็นพยานปากสำคัญนะที่ ที่เป็นพยานที่ทำให้ศาลเชื่อนะครับนะต่อมา การอ้างสถานที่อยู่นะครับในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะ ก็มีการอ้างไปหาพระก็วันเวลานะครับในในเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ตรงกันนะครับนะในส่วนของอ่ามีพยานเหตุการณ์ขึ้นเขาลงเขาของนายชัยพลวิภาในวันที่มีการเกิดเหตุนะครับนะอันนี้ก็ เป็นหลักฐานสำคัญแต่สิ่งหนึ่งก็ตามสิ่งที่ผมเชื่อมาโดยตลอดว่านะครับว่าไม่ผิดฝั่งผิดตัวแน่นอนก็คือ ตัวนายลุงพลเนี่ยนะครับเป็นคนที่ เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เป็นอย่างมาก และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ในตัวของนายชัยพลมีเหล็กไหลนะครับดังนั้นการที่มีการนำเด็กบริสุทธิ์นะครับอย่างชมพู่เนี่ยนะครับแล้วก็เกิดวันถ้าผมจะไม่ผิดผมไม่แน่ใจว่าวันอังคารหรือวันเสาร์นะนะแต่ว่าเป็นเด็กบริสุทธิ์ที่ ตรงแล้วก็เป็นเด็กที่มีเขาเรียก พรหมจารีไม่ยังไม่ขาดนะครับเป็นเด็กบริสุทธิ์นะถามว่าเด็กบริสุทธิ์นะครับนะ เด็กคนนี้นะครับ การจะตัดเหล็กไหลจะต้องใช้เด็กที่บริสุทธิ์ไปทำพิธีนะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวนายลุงพลเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มีความเชื่อเรื่องของเหล็กไหลนะครับนะต่างๆเหล่านี้ มันทำให้เราเนี่ยมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ผิดฝั่งผิดตัวนะครับวันนี้ศาลลงโทษนายชัยพล ยี่สิบ ปีนะครับนะ สิ่งต่างเหล่านี้ ก็เป็นตามที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ไลฟ์สดครั้งที่แล้วว่านายลุงพลไม่รอดแต่นายแตนรอดยายแตนเนี่ยเพราะยายแตนเนี่ยไม่มีใครเห็นตอนที่ไปขึ้นเขาลงเขาในช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็อยู่กับชาวบ้านครับดังนั้นเนี่ยผมได้มีการติติงนะครับพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าไปทำคดีนี้แล้วว่า ยายแตนนะไม่มีความผิดหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับไม่มีปรากฏหลักฐานใดๆหรือมีพยานบุคคลใดๆเห็นยายแตนเนี่ยนะครับไปยุ่งเกี่ยวกับศพน้องชมพู่หรือไปขึ้นเขาลงเขาร่วมกับนายชัยพลหรือนะครับเกี่ยวข้องแต่ถามว่ายายแตนรู้ไหมรู้มารู้ตอนหลังนะครับผมเชื่อว่ามารู้มารู้ตอนหลังนะว่าสามีไปก่อเหตุแล้วอันนี้รู้แต่นะครับกฎหมายนะครับ รู้ภายหลังเนี่ยนะครับไม่สามารถเอาผิดได้เพราะเขาจะเอาหลักฐานวัตถุพยานต่างๆหรือพยานบุคคลต่างๆในวันที่เกิดเหตุเท่านั้นนะครับดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราติงพนักงานสอบสวนติงชุดสืบสวนสอบสวนติงอัยการตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ควรจะเอายายแตนเข้ามาเป็นผู้ต้องหาในคดีครับนะการที่พนักงานอัยการบอกว่ามีหลักฐานสำคัญที่มัดยายแตนได้เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าผมค้านตั้งแต่วันแรกนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ไม่มีทางเอาผิดยายแตนได้นะแต่นายชัยพลเนี่ยต่อให้อุทธรณ์ฎีกาก็ไม่รอดครับนะอย่างน้อยคดีภาคนะครับภาคเนี่ยนะครับรอดยากนะคดีภาคผู้เยาว์รอดยากครับนะแต่อย่างอื่นผมไม่รู้แต่ว่าถ้าในส่วนตัวผมเนี่ยผมมั่นใจว่า อุทธรณ์ฎีกาไม่รอดนะนะครับไม่รอดนะ ดังนั้นเนี่ย ที่บอกว่า คนนั้นคนนี้พูดนะผมบอกให้เลยว่าจริงๆอ่ะนายชัยพลเนี่ยเขาบ้าไสยศาสตร์เขาบ้าเหล็กไหลนะ พญานาคเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ได้มาจากพระองค์หนึ่งในการที่สร้างพญานาคแล้วก็ เรื่องนี้เรื่องของนายลุงพลเนี่ย ก็มีนายทุนนะครับที่ทำเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นผู้สนับสนุนนายชัยพลนะครับนะในเรื่องของทุนทรัพย์นะสังเกตไหมว่า การที่จ้างทนายว่าความมาก็ราคาก็ไม่ถูกนะสองนะครับมีหลักทรัพย์ประกันตัวนะทุกอย่างพร้อมหมดนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มีทุนรอนต่างๆในการเอาพญานาคไปอยู่ที่สกลนครจากกกอกเนี่ยนะใช้งบประมาณก็ไม่ใช่น้อยนะถึงแม้จะมี เอฟ ซี จำนวนมากข้างใครนะทั้งนายชัยพลและยายแตนก็ตามครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่า วันนี้ นะครับ สังคมก็ตาสว่างขึ้นเยอะแล้วก็เหมือนกับที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่าอย่างเช่นคดีครูจอมทรัพย์เนี่ย ผมก็เคยถูกด่ามามากมายมากกว่าสองล้านคอมเมนต์นะครับ ในการบอกว่าครูจอมทรัพย์เนี่ยเป็นแกะนะ
ก็
นายชัยพลวิภา
จะมี
เป้าหมายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ผลงานของตำรวจที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับนะ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับนะครับ วันนี้ก่อนอื่นก็ต้อง บอกเลยว่า ผลงานของชมรมนิติกรรมที่ผ่านมาในรอบหนึ่งปี มีการทำหนังสือจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องนะครับที่ใช้ในการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการหรือดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการกระทำความผิดทั้งวินัยและอาญาครับจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาเราได้มีการดำเนินคดีนะครับกับบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอธิบดีนะครับระดับอธิบดีระดับรัฐมนตรีระดับนะครับอ่าระดับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะหรือแม้กระทั่งทหารตำรวจนะครับอัยการก็ระดับอธิบดีครับนะในวงอัยการเช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบครับว่า ชมรมนิติกรรมเนี่ยนะครับทำมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยจะครบรอบ สิบสาม ปีนะครับนะสิบสาม ปีที่ผ่านมาในการทำงานของชมรมนิติกรรมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับคนยากจนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับในการปราบปรามมิจฉาชีพหรือร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในการให้เบาะแสนะครับในรอบปีที่ผ่านมานะสิ่งหนึ่งก็ตามนะครับวันนี้นะ ก็อยากจะบอกว่า ชมรมนิติกรรมตั้งมา สิบสาม ปีถ้าไม่มีแฟนคลับของโคนันเมืองไทยไม่มีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับใน YouTube โคนันเมืองไทยแล้วก็ TikTok ของโคนันเมืองไทยครับซึ่งมีแฟนคลับทั้งสิ้นรวมแล้วประมาณ สี่แสน คนนะครับนะทั้งสอง ทั้งสองรายการไม่ว่าจะเป็น YouTube โคนันเมืองไทยก็เกือบ สองแสน คนแล้วก็ TikTok ของโคนันเมืองไทยก็ร่วม สองแสน คนนะครับนะวันนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ผ่านมาในรอบนะครับหลายปีที่ผ่านมาเราก็ มีทีมงานนะครับหลากหลายนะครับนะแล้วก็มีแหล่งข่าวนะครับที่เชื่อถือได้ในวงราชการแล้วก็ร่วมมือกับทุกๆฝ่ายในการปราบปรามนะครับนะ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ วันนี้ผมอยากให้ดู กระบวนการนะครับที่ มีการใช้ การกระทำที่ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ในการลักลอบ นำเข้าสวมสิทธิ์ตีนไก่ ไปยังต่างประเทศ เมื่อถูกจับได้ก็มีการลักลอบส่งเข้ามายังประเทศไทย อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่เราอยากจะเปิดให้พี่น้องประชาชนนะครับดูทั้งประเทศถึงกระบวนการตีนไก่แสนล้านนะครับต้องถือว่าเป็นตีนไก่ระดับชาติที่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เรามีการทำตัวอย่างขึ้นมาให้ดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับว่าไทม์ไลน์ของ ขาไก่หรือตีนไก่เพื่อชาตินะครับนะอันเนี้ยมีการทำความผิดเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หกสิบสอง หกสิบสาม ถึง หกสิบหก เนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะครับมูลค่าในการลักลอบสวมสิทธิ์ตีนไก่ไปยังต่างประเทศเนี่ยมูลค่านับแสนล้านบาทนะครับอันนี้เราให้ดูตัวอย่างว่า เป็นขาไก่หรือตีนไก่นะครับได้มีการทำ นะครับส่งออกไปยังเดือนมีนาคมนะครับเมื่อวันที่สี่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปีนี้เองนะครับซึ่งมีเลขใบขนขาออกนะครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หก ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด นะครับนะซึ่งมีการส่งออกจากท่าเรือนะครับนะแหลมฉบังไปยังนะครับประเทศจีนนะ หลังจากที่มีการส่งออกจากท่าเรือแหลมฉบังไปยังประเทศจีนนะครับนะ เกือบผ่านไปเกือบสองเดือนนะครับประเทศจีนจับได้ว่ามีการสวมสิทธิ์ตีนไก่นะครับซึ่งตีนไก่ของ เจ้านี้นะครับหนึ่งตัวตีนไก่ต้องมีสองขานะครับนะต้องมีสองตีนแต่บริษัทนี้หนึ่งตัวมีแปดตีนพี่น้องประชาชนคนในประเทศ การสวมสิทธิ์ตีนไก่ก็คือว่ามีการลักลอบนำเข้าตีนไก่ไปยังต่างประเทศจากประเทศบราซิลหรืออุรุกวัย นำเข้ามาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ตันต่อหนึ่งตู้โดยการสำแดงเป็นปลาแซลมอนนะครับแล้วก็นะครับเพื่อการหลบเลี่ยงภาษีไม่ต้องชำระเงินค่าภาษีนะครับตู้หนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับแต่มีการจ่ายใต้โต๊ะให้กับเจ้าที่สามหน่วยงานจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อหนึ่งตู้นะ เมื่อมีการสวมสิทธิ์แล้วก็เอาตีนไก่ไปยังต่างประเทศจากบราซิลหรืออุรุกวัยได้เนี่ยเข้ามายังท่าเรือแหลมฉบังหรือท่าเรือคลองเตยนะครับแล้วก็มีการเอาไป ฝากไว้ในห้องเย็นนะครับต่างๆในพื้นที่ภูมิภาคที่มีผู้มีอิทธิพลนะครับดำเนินการนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการทยอยออกจากห้องเย็นนะส่งไปยังโรงงานที่มีการรับจ้าง packing หรือรับจ้างสวมสิทธิ์นะครับนะซึ่งมีโควต้านะครับไปยังต่างประเทศก็คือไปประเทศจีนนะ เมื่อมีการสวมสิทธิ์ในการ packing ใหม่นะครับนะแล้วก็มีการส่งออกไปเจ้านี้นะครับมีการสวมสิทธิ์บริษัทชื่อดังของเมืองไทยนะครับแล้วก็ส่งไปจีนและถูกจับได้นะครับ จากนั้นมาเนี่ยกระบวนการเหล่านี้ก็มีการถูกตีกลับจากประเทศจีนก็ส่งกลับมายังนะครับท่าเรือนะครับเมื่อนะวันที่ท่าเรือออกนะครับก็คือ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วเข้ามายังประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับที่เรือเข้าก็คือวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรามีเลข บี แอล นะครับให้ดูนะครับนะซึ่งอันนี้เป็นเป็นเอกสารของสายการเดินเรือก็คือ บี แอล ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ดี ห้า สอง สอง ห้า สาม สาม ครับนะ ซึ่งอันเนี้ยหลังจากเข้ามาแล้วนะครับนะก็มีการจ่ายวิธีการขาเข้านะครับมาที่ท่าเรือกรุงเทพก็คือท่าเรือคลองเตยพอเข้ามาท่าเรือคลองเตยนะครับที่กลับมาจากประเทศจีนซึ่งเป็นตีนไก่สวมสิทธิ์นะครับก็ได้มีการเห็นไหมครับส่งออกนะ จากท่าเรือนะ แล้วก็มีการนะครับขนเข้ามานะ ต่างๆตามแผนผังที่เราทำให้ดูเนี่ยครับว่าเป็นกระบวนการใหญ่ที่ มีรัฐมนตรีนะครับ นะในอดีตเนี่ยครับนะร่วมกับพวกนะครับทำการสวมสิทธิ์ตีนไก่จำนวนนับแสนล้านบาทสร้างความร่ำรวยให้กับกระบวนการอดีตนักการเมืองอดีตนะครับผู้ยิ่งใหญ่นะครับคนจีนครับนะแล้วก็ร่วมกับพวกข้าราชการสามกรมนะในการดำเนินการนำสวมสิทธิ์ตีนไก่เพื่อชาติครับเข้ามายังประเทศไทยในการกอบโกยผลประโยชน์จำนวนนับแสนล้านเงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อเสียงนะครับในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาโดยมีการขนเงินนะครับจากพื้นที่ของ ภาคกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะที่ดูแลพื้นที่นี้ลงไปยังภาคใต้ต่างๆทั่วประเทศครับนะทั่วภาคใต้นะครับจำนวนสิบสี่จังหวัดนะโดยใช้เงินจากตีนไก่และก็หมูเถื่อนเนี่ยนะครับลักลอบนำเข้าไปนะยังจ่ายเงินในการ เลือกตั้งที่ผ่านมานะครับส่วนจะเป็นใครบ้างนั้นก็รอ